พรบเงินเดือนเงินวิทยฐานะและเงินประจำตำแหน่ง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็มีฉบับแก้ไขเพิ่มเติม กฎกคศการเลื่อนเงินเดือนข้าราชการครู พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยยกเลิกจากคำว่าขั้นเงินเดือนเป็นเงินเดือนเฉยๆนะคะ ค่ะ เรามาดูพรบเงินเดือนกัน หนึ่ง กฎกคศบังคับใช้ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ยกเลิกคำว่าขั้นเงินเดือนข้าราชการครูนะคะ ก็คือให้ใช้คำว่าเงินเดือนเฉยๆ ปีก็คือปีงบประมาณนะคะ ซึ่งเราก็จะประเมินกันสองรอบเนาะเงินเดือนนะคะ ก็คือตุลาถึงเมษา ตุลาถึงมีนา ตุลาถึงมีนาหนึ่งรอบ แล้วก็เมษาถึงกันยาสองรอบนะคะ เป็นรอบที่สองเนาะ มีครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งตุลาถึงมีนา ครั้งที่สองเมษาถึงกันยา ซึ่งก็ใกล้แล้วมีกันยายนที่จะถึงนี้ ผู้ที่มีอำนาจในการสั่งเลื่อนเงินเดือนก็คือผู้มีอำนาจมาตรา ห้าสิบสาม นะคะ การเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูให้ผู้บังคับบัญชาตั้งคณะกรรมการไม่น้อยกว่าสามคนพิจารณาและรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชาโดยความเห็นชอบของกสจนะคะ เพื่อความเป็นธรรมเลื่อนเงินเดือนในภาพรวมของเขตพื้นที่การศึกษาแต่ละคนต้องไม่เกิน หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ การคำนวณเงินหากมีเศษไม่ถึงสิบบาท ให้ปัดเป็นสิบบาท ให้เลื่อนเงินเดือนปีละสองครั้งก็คือ หนึ่ง เมษาและ หนึ่ง ตุลานะคะ หนึ่ง เมษาและ หนึ่ง ตุลาเนาะ ที่แบบเงินเดือนเราจะขึ้น เลื่อนเงินเดือนไม่เกินขั้นสูงของอันดับเงินเดือนนะคะ เวลาเราเลื่อนเงินเดือน ให้กคศกำหนดค่ากลางฐานในการคำนวณช่วงเงินเดือนแจ้งให้สำนักงานเขต ของพื้นที่ทราบนะคะ ให้ผู้มีอำนาจสั่งเลื่อนเงินเดือนให้แจ้งครูให้ทราบเป็นข้อมูลเฉพาะบุคคล ผลของการประเมินในระดับพอใช้เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถูกสั่งลงโทษทางวินัยที่หนักกว่าภาคทัณฑ์หรือไม่ถูกศาลพิพากษาในคดีอาญาหรือทำความผิดให้เสื่อมเสียเกียรติยศต่อตำแหน่งราชการ สิบ นะคะ ในครึ่งปีที่แล้วมีวันลาไม่เกิน ยี่สิบสาม วัน แต่ไม่รวมถึงวันลาต่อไปนี้ หนึ่ง ไปศึกษาอบรม ต้องมีเวลาปฏิบัติราชการไม่น้อยกว่า สี่ เดือน สอง ผู้ได้รับอนุญาตให้ลาติดตามคู่สมรสไปทำงานนะคะ ก็คือไม่น้อยกว่า สี่ เดือนเหมือนกัน ลาไม่เกิน สอง ปี ถ้าจำเป็นก็คือ สี่ ปี ถ้าเกิน สี่ ปีก็คือลาออกนะคะ ในกรณีติดตามคู่สมรส การลานะคะ การลาเนี่ยมีทั้งหมด สิบเอ็ด ประเภทเนาะ หนึ่ง ลาอุปสมบทประกอบพิธีฮัจญ์นะคะ สอง ลาคลอดบุตรไม่เกินเก้าสิบวัน สาม ลาป่วยไม่เกิน สามสิบ วัน ถ้าลาเกิน สามสิบ วันต้องมีใบรับรองแพทย์ สี่ ลาช่วยเหลือภริยาคลอดบุตรไม่เกิน สิบห้า วัน ห้า ลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพไม่เกิน สิบสอง เดือน หก ลาเข้ารับการตรวจเลือกรายงานผอ.ก่อนไม่น้อยกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง เจ็ด ลาเข้ารับการเตรียมพลรายงานผอ.ก่อนภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ลาพักผ่อน สิบ วันสะสมไม่เกิน ยี่สิบ วันนะคะ ถ้าบวก สิบ วันก็จะมีแอฟริกา ละตินกลาง อเมริกากลาง ก็บวกอีก สิบ วัน ซึ่งครูจะไม่มีนะคะ ลาพักผ่อน เพราะว่าเรามีปิดเทอมแล้วนะคะ สิบเอ็ด ในกรณีที่ครูไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเงินเดือน แต่ผู้มีอำนาจเนี่ยพิจารณาเห็นสมควรเลื่อนขั้นเงินเดือน ให้เสนอกสจ.และเลื่อนขั้นเงินเดือนไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าแค่ถูกกล่าวหาว่าทำความผิดถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวน จะนำมาพิจารณาเพื่อไม่เลื่อนขั้นเงินเดือนไม่ได้นะคะ ถ้าแค่ถูกกล่าวหาเนี่ยเพราะยังไม่ได้ตัดสินก็ต้องเลื่อนให้เขาตามปกตินะคะ ค่ะสำหรับการลงโทษทางวินัยนะคะ ก็จะมีภาคตัดลดปลดไล่นะคะ การลงโทษทางวินัยมีห้าสถาน ภาคตัดลดปลดไล่นะคะ วิทยาฐานะก็คือคศหนึ่งก็คือยังไม่มีนะคะ คศสองก็ชำนาญการ คศสามก็ชำนาญการพิเศษ คศสี่ก็เชี่ยวชาญ คศห้าก็คือเชี่ยวชาญพิเศษนะคะ อันนี้ก็เป็นพรบเงินเดือนนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ในกพเจ็ดเนี่ย เราก็จะถูกบันทึกไว้นะคะ ในวันที่หนึ่งเมษายนกับหนึ่งตุลานะคะ ในการที่เขาจะบันทึกเลื่อนขั้นเงินเดือนให้เราสองครั้งต่อหนึ่งอ่าหนึ่งปีงบประมาณเนาะค่ะ ซึ่งมันก็เป็นรอบๆของมัน รอบที่หนึ่งก็คือ เขาจะดูผลการปฏิบัติงานเดือนตุลาถึงเดือนมีนาเนาะ รอบที่สองเขาก็จะดูผลการปฏิบัติงานเดือนเมษาถึงเดือนกันยาใช่ค่ะ ก็จะประมาณนี้สำหรับพรบเงินเดือนของเรานะคะ ก็อย่างที่ว่านะคะจำว่ากคสเนี่ยเปลี่ยนจากคำว่าขั้นเงินเดือนเป็นเงินเดือนเฉยๆเนี่ย ในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ การเลื่อนขั้นเงินเดือนเนี่ยก็ผอ.ก็ตั้งคณะกรรมการไม่น้อยกว่าสามคนพิจารณา ผู้สั่งเลื่อนขั้นเงินเดือนก็คือผู้ที่มีอำนาจมาตราห้าสิบสามค่ะ ขอบคุณค่ะ